พระราชทานอภัยโทษลดโทษสรยุทธ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ พระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่าในครั้งนี้จะมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำทั่วประเทศประมาณ สามหมื่น ราย สำหรับนายสรยุทธ สุทัศนะจินดา อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ถูกศาลพิพากษาจำคุก หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา และได้รับการลดโทษตามสัดส่วน โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหานายสรยุทธได้รับการลดโทษมาแล้ว คาดว่าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะครบกำหนดเวลาที่ถูกจำคุก และได้รับการปล่อยตัว